มีแต่หมาไม่มีนก นกมันจบแค่ sniper high class ใช่ปะล่ะ ส่วนพอเป็น Ranger เนี่ยมันไม่มี ตัว skill ของนกเลยนะครับ คือเก่งอยู่แล้ว เกมอาจจะมองว่านกมันเก่งอยู่แล้ว เลยไม่ต้องมีนกในคลาส3หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่แน่มันไม่มีนกในคลาส3แค่นั้นเองอ่ะทีนี้อันนี้ก็คือสัตว์ขี่แหละนะครับ ขี่หมา ขี่ปุ๊บเนี่ย อันนี้ skill 1นะ skill ขี่หมาปุ๊บเนี่ยพอขี่เสร็จเนี่ย SPD กับ H เราจะลดลง ซึ่งจะได้ ATK เพิ่มเข้ามาแทน นะครับ ATK เพิ่มเข้ามาแทนนะลองถอดดู เห็นไหม เห็นไหมถอดหมาปุ๊บ SPD เด้งไป 100% พอ ขี่หมาปุ๊บ PATK เด้งขึ้น แต่ SPD ลดลงนะ หมามีสีอะไรมั่งครับ สัตว์ขี่มีแค่นี้ ตามนี้นะ คุณ JCCW แกแปลให้นะ เดี๋ยวอ่านคำแปลหน่อย ส่วน skill นี้นะครับ Aimbot นะครับเขาบอกว่า เข้าสู่สถานะหยุดนิ่งและเตรียมยิงธนูใส่เป้าที่กำหนดทำความเสียหายกายภาพ 300% damage ธาตุของอาวุธskill นี้สามารถติด cri ได้ลองใช้ดูนะ Aim Bolt นะAim Bolt skill ที่ 1 คือ Aim Bolt เนี่ยชาร์จยิง 740,000 ดอกเดียว แรงไหมแรงนะ แรงอยู่ ก็ damage นะครับ 300% อะ cooldown 13 วินะครับ แปรผัน cooldown คงที่ 9 วิปูด 920,000 ดอกละ 920,000 เกือบล้าน skill ต่อไปคือ skill นี้หมานี้นะ หมาสุ่มโจมตีนะครับ ในการโจมตีปกตินะครับ มีโอกาส 2% ที่จะติดสถานะ Wolf Chaser น่าจะเรียกหมาป่า หลังจากนั้นหมาจะวิ่งไปโจมตีเป้าหมายทำ damage ไร้ธาตุ ถ้าเป้าหมายมีเลือดน้อยกว่า 20% จะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก 5% ตาม level skill ตามนั้นสุ่มโจมตีคล้ายๆนกออก นี่ไงเห็นปะเห็นหมาวิ่งพุ่งออกไปป่ะเมื่อกี้ นี่ไงเห็นปะแรงไหมอะ นกออกด้วยหมาออกด้วยนะครับคราวนี้มีทั้งนกทั้งหมาเลย ต่อไปเป็น skill Fear Beast รู้สึกว่าเป็น skill ติดตัวนะครับการโจมตีปกติมีโอกาสเพิ่ม damage 1% เป็นเวลา 2 วิทับซ้อนได้ 4 ครั้ง เอ้าขอบคุณมากเลยครับ คุณเจซีแปลโคตรดี นะครับ ก็คือเพิ่ม cri damage โบนัส 1% นะครับ skill Fear Beast นะ ทับซ้อนได้สูงสุดทั้งหมด 4 ครั้งก็คือเนี่ยอันนี้ละมั้งนี่แหละ Fear Beast เนี่ยแหละครับ อันนี้แหละ แล้วก็ต่อไปครับ skill นี้ครับ วักสไตนะครับ หมาส่งหมาไปตี อันนี้ไม่มีอะไร ลองใช้ละ ส่งหมาไปโจมตีเป้าหมายและทาง 6 เมตรนะครับ เหมือนอารมณ์ท่า Knight พุ่งอะท่า Knight ดาบพุ่งนะครับทำ damage ศัตรูตลอดทาง 300% กายภาพเป็น damage ไร้ธาตุลดความเร็วศัตรู 1.2 วิ ใช้ได้ก็ต่อเมื่อขี่หมาป่าเท่านั้น SPD ลง 2% นะ นาน 1.2 วินาที เป็นอย่างนี้นะ เนี่ย แค่นี้เอง แค่นี้ ถ้าเอาหมาพุ่งชน เอาหมาขวิด เฮ้ย เรียกได้แล้ว นี่มันเรียกนี่มาแล้วใช่นี่ เนี่ยเห็นปะ เนี่ยเกลี้ยง นะครับก็ท่าพุ่งนะครับ ของ ท่าหมานะ นี่ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอ่ะ ปึ๊บ เกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยงโอเคต่อไปครับ skill ต่อไปวักไบรท์นะน่าจะเป็นหมากัดแหละส่งหมาป่าไปกัดเป้าหมายทำ damage ไร้ธาตุ 300% มีโอกาส 50% ที่จะลดเลือดเป้าหมาย 0.6% ของ Max HP ต่อวิ เป็นเวลา 4 วินาทีไม่มีผลต่อบอสและมินิ MVP นะครับก็ส่งหมาไปกัด นี่แค่นี้เลย เนี่ยส่งหมาไปกัดแล้วก็ skill ต่อไปยิงเป็นปืนกล ยิงเป็นรูปใบพัดออกไปแล้วยิงเป็นทั้งแนว เนี่ยมี channeling ด้วยนะ channeling คือต้องยืนอยู่กับที่นะครับ แล้วก็อันนี้หมุนรอบตัวยิงอันนี้หมุนรอบตัว เนี่ยปึ๊บคลิทุกดอก เนี่ยอย่างนี้นะ ส่วนอันนี้ไม่ติดคลิมั้ง skill นี้ไม่ติดคลินะ แรงเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ CD แปรผันสรรพสิทธิ์ damage 50% คือจะเบาลง 50% มันจะฐาน2 damage แต่ถ้าอัพเลเวล10อัพเลเวล10น่าจะได้เท่าไหร่อันนี้เลเวล5 50น่าจะ เลเวลละ 5% ใช่ไหมอีก5เลเวลก็อีกเท่าไหร่5 25 75% มั้งสรรพสิทธิ์ damage มันจะต้องหารครึ่งอยู่แล้วเพราะมันยิงรัวมากนะครับเนี่ยอย่างนี้เลยรัวแตก นะฮะรัวแตกเลย นะฮะแล้วก็หมุนตัวยิงนะอันนี้ พอละ หมุนตัวยิง หมุนตัวยิงนะครับก็คล้ายๆ Arrow Shower อ่ะผมว่าเหมือนกันเลยนะครับแต่เปลี่ยนจาก Arrow Shower เราเป็นตัวเราที่เป็น Arrow Shower แทนสรรพสิทธิ์นะมี Last Steal ด้วยนะดูดเลือดได้ด้วยนะครับดูดเลือดได้ด้วย 55% นะ นะฮะแล้วก็สัมประสิทธิ์ damage 60% นะครับ อันนี้อัพแค่เลเวล1นะ แล้วก็เอาอีกทีหนึ่งนะอันนี้ นี่คือยิงรัวๆประมาณนี้นะไม่ติดกินะครับแล้วก็ Precise Shot โหโคตรโหดอะ แต่มันหานะ damage สัมประสิทธิ์มันเหลือแค่ 22% จาก damage ปกติที่เราตีไปเห็นป่ะว่าเบาอยู่นะ ปืนกลจริงแต่เบา เบาเบาเบา ลองอีกทีหนึ่งนะนี่ปกติตี 300,000 ใช่ป่ะ 22% ก็ต้องประมาณเท่าไหร่ 60,000 70,000 นี่ไงเบาลงเห็นป่ะ แต่โอ้โห สะใจจัดเลยอะสะใจมากเดี๋ยวนะผมขออนุญาตลองดิว่านกมันออกรวมกันปะอันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวดูดิ เฮ้ยนกออก นกออกโคตรโกง ดูนกดิ เฮ้ย นกออก ใครบอกนกไม่ได้ไปต่อผมว่านกไปต่อเลยนะ skill นี้อ่ะ โอ้โห เดี๋ยวลองอีกทีนึง มันจิกแรงเท่าเดิมป่ะดูดิ 7,700 7,300 มั้ง ลองดูดิ 7,000 กว่าไหนลองดูนกดิ โอ้โหโอ้โห นกออกรัวจัด โอ้โห 7,000 ด้วยนกไม่โดนหาร ใช่ป่ะ นกไม่โดนหารนะ นก 7,000 เท่าเดิม ใช่ไหม 7,000 เท่าเดิม นกไม่โดนหารด้วย เนี่ย 7,000 คือนกออกถูกป่ะ damage 7,000 น่ะ 7,300 อ่ะเนี่ย 7,000 เห็นป่ะ โอ้โห ใครบอกนกไม่โกง ผมว่าน่าจะได้อยู่นะ เจอ skill นี้เข้าไปนกจิบ แป๊บเดียวอ่ะ เดี้ยงบอกเลย10 วินาทีเท่านั้นแล้วไอ้นี่ damage มันหารนกดันทะลึ่งบ้องไม่หารด้วยนะเดี๋ยวเอา monster ตัวปกติให้ดูนะครับ Spit Arrow อันนี้คือ Spit Arrow skill ติดตัว อ่ะนี่ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ยิงตรงนี้ให้ดู Spit Arrow ยิงหลายๆตัวพร้อมๆกันเนี่ย เห็นปะ อันนี้คือ skill ติดตัวเด้อ damage ที่กระจายออกไปโดนอีกตัวหนึ่งอ่ะมันจะแค่ 10% นะไม่ได้เท่ากับเนี่ยสมมติ target ผมไปตีตัวตรงกลางใช่ไหม ตัวที่อยู่ข้างๆตัวตรงกลางที่กระจายออกไปอ่ะ damage แค่ 10% นะ ฉะนั้นเนี่ย มันจะเหลือแค่ 20,000 กว่าอันนี้เห็นไหม 20,000 กว่า เห็นไหมเห็นไหมคือ damage ที่ผมตีเข้าไปอ่ะตัวที่ตีอยู่ตัวที่แรงอยู่อ่ะคือ 200,000 แต่ ตัวที่กระจายออกไปที่เป็น split shot อ่ะมันจะโดนแค่ 20,000 ก็จะไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นนะเดี๋ยวเพื่อนๆบอกเอ้ยพี่โกงโกงไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นถามว่านกจิกตัวไหนนกจิกตัวเดียวนกไม่ได้จิก3ตัวนะจิกตัวเดียวนะเนี่ยจิกแค่ตัวที่เราตีนะครับ มันจะไปจิกแค่ตัวตรงกลางตัวที่เราตีอย่างเดียวมันไม่ได้จิก3ตัวแล้วมันจิก3ตัวอีกมันก็เกินไปแล้วนะ <laughs> ถ้ามันจะจิกทุกตัวนี่ไม่ต้องเล่นสายอื่นแล้วไปเล่นนกไปนะโกงขนาดนี้ก็ หุ่นฟางเหรอหุ่นฟางก็ได้ เห็นทันปะ เห็นไหมว่ามันจิกแค่ตัวตรงกลางเห็นปะครับ เห็นไหม เห็นไหมว่ามันวิ่งไปวิ่งกลับแค่ตรงกลางเห็นไหม ถ้ามันจิก3ตัวอีกนะ ไปลบตัวละครแล้วก็ไปเล่น snipe อย่างเดียวทุกคนเล่นแต่ sniper ไม่ต้องเล่นแล้วนะฮะโกงเกินนะก็จะจิกแค่ตัวตรงกลางเนาะเอาตัวนี้ก็ได้โลโต้โลต้าไซโลนะ อันนี้ธาตุ ลมใช่ไหมเอาดินตี 200,000 240,000 250,000ทีนี้เราลองเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำดูแล้วเอาลมตี เฮ้ย 290,000ว่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใช่ ใช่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 ทุกคนรู้แล้วเหรอทุกคนรู้แล้วจะให้ผมรีวิวทำไมเนี่ย เฮ้ยเปลี่ยนท่าศัตรูเอาว่ะ เฮ้ยแล้วมันเอาไปใช้ในกรณีไหนอย่างเงี้ย เปลี่ยนท่าศัตรู เขียนท่าศัตรู เปลี่ยนท่าศัตรูเฮ้ย แนวจัง เจ๋งว่ะ โห300,000เท่ากันเลยครับ ใช่เลยโอเคเหลือ skill เดียว นี่ครับผม ไม่ เป็นไง โคตรเท่นี่แหละครับกับดัก แต่ระยะมันมีอยู่นะมันมีระยะอยู่นะครับยิ่งอัพเยอะเนี่ยความเร็วในการเดินน่าจะเยอะขึ้น move speed ของกับดัก แต่ถ้าเล่นสายกับดักจริงๆผมว่ามันไม่น่าแรงแค่นี้หรอกอ่ะ ประมาณนี้นะครับครบหมดแล้วมั้งทุก skill แล้วสุดยอดนะครับแล้วก็ไปดูอาวุธเงาปะ อาวุธเงาก็จะมีช่องนี้มานะครับ เนี่ยช่องพันธสัญญา
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ฝากติดตามและกดกระดิ่งด้วยที่ทิกและที่ขาดไม่ได้ผู้สนับสนุนเบื้องหลังทุกคนที่ให้ผมได้ทำคอนเทนต์ในทุกวันนี้ ขอบคุณครับผม